จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนนะครับทาง toon united อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toon united กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่และ @ตูน33ครับวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์นะครับก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึก ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกกันครับกลาสโกว์เรนเจอร์นะครับพบกับ พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่นนะครับกลาสโกว์เรนเจอร์ในช่วง 5 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับต้องบอกว่าพวกเขาฟอร์มดีมากๆนะครับชนะถึง 3 เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ในช่วง 4 เกมหลังสุดนี่ก็ต้องบอกว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบที่ผ่านมานะครับก็สามารถหักด่านทางด้านของ เซอร์เวตเข้ามาได้นะครับโดยการที่เกมแรกชนะในบ้านส่วนเกมที่ 2 บุกไปเสมอครับส่วน พี วี ไอโฮเฟนนะครับต้องบอกว่าพวกเขาฟอร์มแรงยิ่งกว่านะครับพวกเขาชนะมา 5 เกมรวดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนนั้นพวกเขาก็สามารถผ่านทางด้านของสตวมการ์ดมาได้โดยการชนะทั้งไปและกลับนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาโอ้โหยิงเยอะด้วยนะครับยิงไปถึง 7 ประตูด้วยกันแล้วก็เสียเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับพวกเขาเคยพบกันทั้งในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมแล้วก็ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่เจอกันมานะครับในฤดูกาลก่อนนะครับในช่วงในรอบ คัดเลือกนี่แหละครับก็เจอกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของ PSV นะครับที่สามารถเข้ารอบมาได้เมื่อฤดูกาลก่อนนะครับแต่ถ้า head to head นี่ก็เท่ากันนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันคนละครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งนะครับดัชนีชี้วัดนะครับมองว่าเกมนัดนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะดีทั้งคู่เลยนะครับบอกเลยว่าฟุตบอลคู่นี้ 3 หน้ามีโอกาสออกเสมอมากๆนะครับแต่ถ้าจะให้เอ็นเอียงแล้วก็ผมก็ยังชอบเจ้าถิ่นกลาสโกว์เรนเจอร์มากกว่าคิดว่าเกมแบบนี้น่าจะบ้านใครบ้านมันครับ ไปกันที่คู่ต่อมาครับรากูฟว์ เชสโตฮาวานะครับทีมจากโปแลนด์พบกับFC โคเปนเฮเกนนะครับจากเดนมาร์กนะครับเจ้าถิ่นนะครับฟอร์มก็ค่อนข้างดีเลยครับชนะ 3 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนพวกเขาก็ผ่านทางด้านของอาริสลิมาซอร์มาได้นะครับโดยการชนะทั้งไปและกลับนะครับส่วนทางด้านของ FC โคเปนเฮเกนโอ้แรงยิ่งกว่านะครับเพราะว่าพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับผมชนะไปถึง4 เกมด้วยกันแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับในรอบ คัดเลือกรอบก่อนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ก็ ผ่านด่านทางด้านของสปาร์ตาปรากมานะครับ ด้วยการที่ไม่ชนะเลยนะครับแต่เป็นการเสมอเกมแรกเสมอในบ้าน0-0ส่วนเกมที่ 2 ไปบุกไปเสมอ 3-3 แล้วก็ยิงจุดโทษชนะไปนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อนเลยนะครับแล้วดัชนีชี้วัดก็มองว่าคู่นี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดีกันคือคู่นะครับแล้วก็ สถานการณ์คล้ายๆกับคู่ก่อนนะครับฟุตบอล 3 หน้ามีโอกาสออกได้ทุกหน้านะครับผมแต่ถ้าให้เลือกผมก็ยังชอบ FC โคเปนเฮเกนที่ดูมีเขาเรียกว่าดูมีประสบการณ์ในถ้วยนี้มากกว่านะครับไปกันที่ศึกไอร์แลนด์เหนือพรีเมียร์ลีกนะครับลินฟิลด์รองจ่าฝูงนะครับพบกับทางด้านของคลิปตันวิลทีมจ่าฝูงนะครับผม ลินฟิลด์นะครับเจ้าถิ่นฟอร์มนี่บอกเลยว่าในการฟอร์มการเล่นในทุกรายการ 5 เกมหลังสุดนะครับชนะไป 3 เกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไป 2 เกม ส่วนชัยชนะของพวกเขานี่ใช้เป็นการชนะในศึกพรีเมียร์ลีกนี่แหละครับชนะมา 3 เกมรวดนะครับครองตำแหน่งรองจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนเจ้าถิ่นแรงยิ่งกว่านะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการรวมเกมอุ่นเครื่องด้วยเนี่ยก็ชนะไป ชนะรวดนะครับผมชนะไป 5 เกมเลยในศึกไอร์แลนด์เหนือพรีเมียร์ลีกก็ชนะรวดเช่นเดียวกัน 3 เกมนะครับผมและที่สำคัญคือพวกเขายังไม่เสียประตูให้ใครเลยครับถล่มคู่แข่ง 3-0 3-0 และ 4-0 นะครับผมโอ้โหบอกว่าต้องบอกว่าเจ้าทีมเยือนนี่ดูฟอร์มจะดีกว่านะครับส่วน head to head ของทั้งคู่นะครับผมเป็นทางด้านของลินฟิลด์ที่ทำได้ดีกว่านะครับ 5 เกมหลังสุดที่พบกันในทุกรายการนะครับลินฟิลด์ชนะไป 3 เกมด้วยกันส่วนทางด้านของคลิปตันวิลเนี่ยชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีชี้วัดนะครับเกมนัดนี้มองว่าเจ้าถิ่นลินฟิลด์1สกอร์ไม่อิ่มหนำสำราญนะครับต้องยิงถึง 2 สกอร์ด้วยกันฟุตบอลคู่นี้ก็เหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยครับบอล 3 หน้านะครับผมมีโอกาสออกลูกเสมอมากคลิปตันวิลฟอร์มร้อนแรงก็จริงยังไม่เสียประตูให้ใครใน 3 เกมในลีกนะครับผมเพียงแต่ว่าการไปเยือนลินฟิลด์ก็ไม่ใช่งานง่ายแต่ผมคิดว่าเกมคู่นี้น่าจะกินกันไม่ลงครับ 3 ตัวนะครับที่จะตั้งท็อป 4 วันนี้ชอบเลยมีทางด้านของกลาสโกว์ เรนเจอร์ FC โคเปนเฮเกนแล้วก็ทางด้านของคลิปตันวิลครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าตังท็อป 4ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toon united นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toon united กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ไลน์แอดตูน33ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ